สนับสนุนโดย True ห้า จี หนึ่งในเครือข่ายที่ดีที่สุดในโลก การันตีโดย Frost and Sullivan และ เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
True Insight ชวนสมาชิกมาร่วมสนุกส่งท้ายปีต้อนรับปีกระต่าย กับ True Insight Gift for Fan Happy New Year มาร่วมตอบคำถามในทุกช่วงรายการของข่าว Insight พร้อมลุ้นรับของรางวัลมากมายได้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมส่งท้ายปีเก่าพร้อมต้อนรับปีกระต่าย ด้วยรางวัลมากมายกับ
True Insight Gift for Fan. Happy New Year!
True Insight นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่แข็งแรงขึ้น เรารู้ว่าเรากระท่อนกระแท่นผ่านกันมาเรื่องยากๆกันมาเยอะแล้ว จากนี้ไปขอให้เราตั้งหลักให้ดีๆ แล้วเราจะโตขึ้นโตขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น และที่สำคัญคือขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เจอกันเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ
สำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้แฟนๆ True Insight นะครับมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้สมหวังนะครับแล้วก็เวลาจะไปเที่ยวที่ไหนก็ระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องมาตรการที่เรายังต้องคำนึงถึงในในตลอดในปัจจุบันนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขในปีใหม่แล้วกันครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ Room Service News Insight เจาะข่าวค่ำนะครับ วันนี้อยู่กับผมเคเบิลตินาภพครับ แน่นอนนะฮะ มีข่าวบันเทิงมาอัปเดตกันช่วงค่ำแบบนี้ครับ ก่อนจะอัปเดตข่าววงการบันเทิงครับ อัปเดตช่องทางการติดตามของเราก่อนครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ เพื่อรับข่าวสารผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ รวมถึงรับชมแบบสดๆได้ที่ TrueVisions Now Application True ไอ ดี ครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียของเราครับ Line Facebook Twitter Instagram YouTube TikTok นะครับพิมพ์คำว่า True Insight กดติดตามไว้ได้เลย รวมถึงวันนี้ครับ กิจกรรม Gift for Fan ของเรามีเหมือนเดิมนะครับ รอติดตามกันว่าค่ำคืนนี้ผมจะแจกของรางวัลเป็นอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นติดตามตั้งแต่ต้นไปจนจบเลยนะคุณผู้ชมครับ มากันที่ข่าวแรกครับ นึกว่าจะได้แสดงความยินดีเปิดตัวช่วงสิ้นปีนะฮะสำหรับคู่ของคุณลาล่าอาสยาม แล้วก็คุณไนกี้นิธิดลนะฮะที่มีรูปหลุดออกมาในวันคริสต์มาสเป็นภาพที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังโอบกอดกัน แต่ว่าล่าสุดนะฮะคุณลาล่าออกมาดับฝันสายจิ้นเรียบร้อยแล้วครับ กลายเป็นที่จับตามองแทบจะในทันทีครับสำหรับสองซุปตาคนบันเทิงอย่างคุณลาล่าอาสยามและคุณไนกี้นิธิดลนะครับหลังจากมีภาพถ่ายของทั้งคู่ขณะยืนโอบกอดกันแนบชิดท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกของวันคริสต์มาสครับถูกแชร์ออกมาว่อนโลกโซเชียลเลยนะครับจนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่างานนี้คือการเปิดตัวรักหวานส่งท้ายปี หกห้า หรือเปล่าล่าสุดครับทางด้านของคุณลาล่าอาสยามนะครับไม่รอช้ารีบออกมาโพสต์ชี้แจงประเด็นร้อนดังกล่าวผ่านทาง Instagram ส่วนตัวครับโดยเธอเนี่ยได้เคลียร์ชัดดับฝันคนชอบจิ้นว่าไนกี้นิธิดลเป็นเพียงน้องชายเท่านั้นและการยืนกอดกันแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติของเธอกับอีกฝ่ายเวลามีโอกาสได้เจอกันครับ แล้วก็เธอได้เขียนแคปชั่นไว้นะครับว่าความสวยเป็นเหตุสังเกตได้ไม่ใช่ใจเย็นๆไนกี้เป็นน้องไม่ใช่แฟนไม่ได้เปิดตัวแต่กอดกันแบบนี้ที่เจอตลอดพาดหัวข่าวแบบนี้ผู้ชายไม่กล้าจีบลาล่าเลยซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปครับช่องคอมเมนต์ก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความเห็นทั้งฮาทั้งเอ็นดูกับการออกมาเคลียร์ความเข้าใจผิดผ่านสื่อของลาล่านะครับแถมยังแซวด้วยว่าภาพถ่ายต้นเรื่องระหว่างเธอกับไนกี้เนี่ยมันหวานซึ้งชวนจิ้นจริงๆฮะ นี่ฮะก็ภาพมันออกมาแบบนี้จะไม่ให้คิดได้ยังไงมีการกอดกันมองตากันแล้วบรรยากาศข้างหลังเป็นคริสต์มาสแบบนี้แม่แต่พี่ลาล่าออกมาดับฝันซะแล้วไปต่อกันที่เรื่องราวของผู้ชายแมนๆกันบ้างคุณผู้ชมนะฮะไปดูแก๊งนี้กันหน่อยแก๊งของคุณอเล็กธีรเดชครับล่าสุดนะฮะมีการโพสต์ภาพโชว์หุ่นขณะเล่นฟิตเนสกับเพื่อนๆด้วยครับ ขึ้นชื่อเป็นหนุ่มสายกินครับสำหรับพระเอกหน้าตี๋อเล็กธีรเดชนะครับนอกจากจะมีภาพควงหวานใจไปทานข้าวอร่อยๆแล้วนะครับสาวโบเมลดาเนี่ยแหละนะฮะตั้งแต่ทั้งคู่ไม่แต่ทั้งคู่ก็ไม่ลืมดูแลสุขภาพครับพากันเข้าฟิตเนส burn ไขมันเป็นประจำนะครับล่าสุดใน Instagram ของพระเอกคนข้างรักคนนี้ครับได้โพสต์ภาพกับแก๊งเพื่อนในยิมครับชวนกันถอดเสื้ออวดกล้ามแน่นๆนะครับพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าประกวดชายงามใครโหดสุดไปอยู่ขอบเฟรมนี่ภาพนี้เลยนะฮะทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวใต้โพสต์กันมากมายครับเช่นเบ่งสุดระวังลมออกตูดนะถ่ายรูปแล้วกินต่อได้พี่เล็กแต่กล้ามไม่เล็กนะครับนี่นะฮะรวมถึงอีกหลายคอมเมนต์เลยงานนี้ไม่รู้ว่าก่อนลงรูปนี้เนี่ยหนุ่มอเล็กต้องขออนุญาตแฟนสาวด้วยหรือเปล่านะ โหกล้ามแต่ละคนโหดจริงๆไม่รู้จะโฟกัสใครเลยนะฮะนอกจากเป็นสายกินแล้วก็ยังเป็นสายสุขภาพด้วยแล้วก็ที่สำคัญเป็นสายคลั่งรักแฟนมากๆนะสำหรับพี่อเล็กเนี่ยไปกันต่อที่หนึ่งเรื่องราวดีๆครับผมล่าสุดเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดครบรอบ ห้าสิบห้า ปีของพี่จิ๊บวสุไปนะครับพี่จิ๊บวสุเนี่ยก็เลยตัดสินใจครับผมไปบริจาคร่างกายครับ เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจดีๆของนักร้องรุ่นใหญ่อย่างพี่จิ๊บวสุนะครับที่ได้ฉลองวันเกิดอายุครบ ห้าสิบห้า ปีเต็มในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาครับด้วยการบริจาคร่างกายเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ให้แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากภรรยาคนสวยอย่างพี่จ๊ะจ๋าพิมรตาครับที่คอยอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับโดยพี่จิ๊บครับได้โพสต์เอกสารพินัยกรรมบริจาคร่างกายลงใน Instagram ส่วนตัวนะครับแล้วก็เขียนข้อความว่าตั้งใจมานานแล้วตั้งแต่ช่วงโควิดหลายปีวันนี้เลยขอถือฤกษ์ที่อายุก้าวเข้าสู่เลขอารมณ์ดี ห้าห้า ขอบริจาคร่างกายเตรียมเป็นอาจารย์ใหญ่ล่วงหน้ากับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลที่พ่อเคยเรียนมาและรักษาตัวอยู่ในช่วงระยะสุดท้ายของชีวิตพินัยกรรมตามหลังไม่ต้องพะวงแล้วครับคุณจ้าจ๋ายอมรับจะเป็นผู้แจ้งให้ในทุกกรณีแล้วขอบคุณที่สนับสนุนในทุกความตั้งใจนะครับและก็แท็กไปที่ภรรยาคนสวยอย่างพี่จ้าจ๋านะครับและหากจะมีผลบุญที่ดีใดๆเกิดขึ้นขอส่งต่อให้กับทุกๆคนด้วยนะครับผม แฮชแท็ก จิ๊บวสุ แฮชแท็ก birthday ห้าห้า body donation นะฮะก็มีแฟนๆแล้วก็คนในวงการบันเทิงเนี่ยเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญทั้งยังคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้กับนักร้องรุ่นใหญ่มีสุขภาพแข็งแรง นี่บริจาคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการบริจาคเพื่อส่งต่อทั้งความรู้แล้วก็ส่งต่อทั้งประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะฮะยังไงก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่จิ๊บด้วยนะครับไปกันต่อที่อีกหนึ่งวันเกิดครับเป็นวันเกิดของคุณเป้ยปานวาดนะครับแน่นอนว่าเพื่อนซีคนสนิทอย่างพี่เมย์พิชชนาธไม่พลาดแน่นอนครับ เป็นคู่ซีเพื่อนรักในวงการบันเทิงนะครับที่เวลาเจอกันทีไรก็จะมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เสมอครับสำหรับคุณเมย์พิชชนาธและก็คุณเป้ยปานวาดครับล่าสุด ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบสาม ปีของสาวเป้ยซึ่งเพื่อนรักอย่างสาวเมย์เนี่ยก็ไม่พลาดที่จะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนสุดที่รักจนทำเอาเป้ยถึงกับยิ้มแก้มปริเลยครับโดยคุณเมย์ครับได้โพสต์ภาพที่ถ่ายคู่กับคุณเป้ยลงใน Instagram ส่วนตัวนะครับพร้อมกับแฮชแท็กก็ว่าจะไม่มาก็ว่าจะแกล้งลืมต่อด้วยข้อความ Happy Birthday นะเพื่อนรักมีความสุขมากๆสวยอมตะแบบนี้ตลอดไปรักนะจ๊ะขณะที่ทางด้านสาวเป้ยเองครับก็เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับว่าเซอร์ไพรส์สุดๆขอบคุณมากเลยนะท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งคำอวยพรให้กับสาวเป้ยมากมายครับรวมถึงชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่ด้วยครับ นี่เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยพี่เมย์นึกนึกว่าพี่เมย์จะไม่ไปแล้วนะฮะแต่สุดท้ายพี่เมย์ตั้งใจไปอยู่แล้วแต่ตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์นะครับผมปิดท้ายช่วงนี้ครับด้วยข่าวสูญเสียกันบ้างนะครับผมใครที่ติดตามวงการเพลงเรเก้เนี่ยน่าจะรู้จักชื่อกันดีนะฮะสำหรับโจเซฟมาลีครับเป็นหลานชายของบ๊อบมาลีนะครับผมล่าสุดเสียชีวิตในวัย สามสิบเอ็ด ปีครับ อีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการเพลงโลกก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ครับเป็นข่าวการจากไปอย่างสุดช็อกของสมาชิกและครอบครัวแฟนผลงานของโจเซฟมาลีครับศิลปินเรเก้ชื่อดังผู้เป็นบุตรชายคนโตของสตีเฟนมาลีศิลปินเจ้าของ แปด รางวัลแกรมมี่และเป็นหลานคนที่สองของบ๊อบมาลีครับราชาเพลงเรเก้ในตำนานนะครับข่าวระบุว่าโจเซฟมาลีครับหรือที่รู้จักกันในชื่อของโจเมอร์ซ่านะครับวัย สามสิบเอ็ด ปีถูกพบนอนหมดสติอยู่ในรถยานพาหนะของตัวเองครับวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับในฟลอริดาสหรัฐอเมริกาก่อนที่ทางตัวแทนจะได้ยืนยันเรื่องการเสียชีวิตกับทาง Rolling Stone นิตยสารเพลงชื่อดังครับ ขณะที่สาเหตุของการเสียชีวิตครับไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่สื่อท้องถิ่นรายงานว่าโจเซฟมารีเนี่ยสิ้นลมจากภาวะโรคหืดหอบกำเริบนะครับนับเป็นความสูญเสียของศิลปินมากฝีมือระดับโลกอีกครั้งทีมข่าวขอแสดงความอาลัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วย ยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan page True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ